ลูกค้าหลายท่านสงสัยนะครับว่าค่าบำรุงรักษาของ Almera ครับตลอดอายุการใช้งานนะห้าปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมจะมาบอกลูกค้านะครับ ค่าใช้จ่ายของ Nissan Almera ครับในการบำรุงรักษานะครับของการเข้าสู่บริการนะครับ ห้าปีหรือหกหรือ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบแปด บาทนะครับมีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของค่าบำรุงรักษาแต่ละรอบอะครับรอบแรกก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องแหวนรองนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งต่อไปอะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาครับผมจะไว้อยู่ที่ใต้ Comment นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาคือไม่แพงนะครับ ก็บอกเลยเหมาะกับยุคสมัยที่น้ำมันแพงขนาดนี้นะครับลิตรละเกือบ สี่สิบ บาทแล้ว ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจออกรถ Nissan นะครับก็ทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง inbox นะครับของเพจ Nissan Olan by ผู้จัดการ Olan ครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ